เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าระบบ Walk Away คืออะไรนะครับ หลายๆ คนสงสัยนะครับ ตอนซื้อเซลล์บอกว่ามีออปชันนี้ แต่เวลามาใช้งานจริงใช้ไม่ได้ครับผม วันนี้ผมมีรายละเอียดรวมถึงวิธีเปิดปิดระบบ Walk Away มาฝากเพื่อนๆในคลิปนะครับ
สวัสดีครับทุกคน เจอกันเช่นเดิมครับ ผมเอ็มฮอนด้ากับช่องสุขเล็กๆของ CB และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับ ก่อนไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระในรถยนต์ในคลิปต่อไปนะครับ
แต่ปัจจุบันเทคโนโลยีของรถยนต์ Honda หรือรุ่นอื่นๆนะครับ พัฒนาไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ค่อนข้างทำให้เราสะดวกสบายขึ้นนะครับ รวมถึงระบบ Walk Away นะครับเพื่อนๆงงแล้วอะไรว่าให้เอ็มพูดถึง Walk Away นะครับ Walk Away นะครับผมขอสรุปนิดนึงนะครับก็คือนะครับระบบล็อกประตูให้อัตโนมัตินะครับ เมื่อเราเดินออกจากรถนะครับปิดประตูแล้วนะครับ เดินห่างจากรถไปประมาณนัก 1.5 เมตรถึง 2 เมตรนะครับ ระบบจะทำการล็อกประตูให้อัตโนมัติครับพร้อมสัญญาณไฟกระพริบปิ๊บนะครับว่าล็อกให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ รถยนต์ Honda เช่นเดียวกันนะครับ ในรุ่นปัจจุบันมีเกือบทุกรุ่นแล้วนะครับ มีรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว CRV นะครับก็มีนะครับ HRV นะครับ Accord นะครับ Civic นะครับ ตัวWRV ก็มีนะครับ รวมถึง CITY ก็มี Walk Away แล้วนะครับ ปัจจุบันนะครับ หลายๆ คนสงสัยครับที่ผมแจ้งไปก็คือตอนเซลล์ออกก็บอกว่ามีระบบนี้นี่ ในคู่มือโบชัวเขาก็บอกว่ามีระบบนี้นี่ แต่เวลาพี่มาใช้งานจริงไม่เห็นมันทำงานเลย ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าจากโรงงานเขาจะตั้งค่าปิดระบบ Walk Away มาให้นะครับ ผู้ใช้งานนะครับ ผู้ขับขี่ต้องไปตั้งค่าที่เครื่องเสียงนะครับ หรือเรือนไมล์นะ ไปเปิดระบบ Walk Away ก่อนนะครับ มันถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับนะครับ ของใครใช้ไม่ได้นะครับ ลองมาทำตามที่ผมแนะนำวันนี้ผมทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ของหลายๆ รุ่นของรถยนต์ Honda เลยนะครับ วิธีเปิดระบบ Walk Away หรือวิธีปิดระบบง่ายๆครับผมมีรุ่นไหนบ้างนะครับ ตั้งกันยังไงไปดูกันในคลิปครับ ครับเปิดตำแหน่ง on หรือ start ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวรอหน้าจอเครื่องเสียงวิทยุติดมานิดนึงนะครับ กดตกลงนะครับผม นะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่การตั้งค่ารถยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับไปเพื่อนไปที่ตั้งค่าประตูหน้าต่างนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ นะครับ กดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆจะดูนะครับ สังเกตว่ามันจะขึ้นคำว่าล็อกอัตโนมัติเมื่อออกห่างจากตัวรถตัวนี้นะครับเรากดเข้าไปเลยครับ สังเกตไหมครับว่าจากโรงงานเขาจะปิดมาให้นะครับ เราก็ทำการกดเปิดครับ แล้วก็กดตกลงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ได้เปิดค่าล็อกอัตโนมัติหรือ walk away เรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายๆ เปิดปุ่ม Start On นะครับหรือ Start ก็ได้นะ ให้หน้าจอเรือนไมล์ติดขึ้นมาแบบนี้นะครับผมแล้วใช้ปุ่มตรงพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับ ในการปรับตั้งก็คือกดรูปบ้านนะครับ เลือกโหมดนะครับ กดเลื่อนบนล่างโดยใช้จอยสติ๊กกลมๆหมุนตรงนี้นะครับ แล้วกดลงไปเป็นการ Enter นะครับผม เรามาดูกันนะครับว่าเปิดระบบตั้งค่า Walk Away ยังไงนะครับให้กดรูปบ้านก่อนเลยนะครับ 1 ครั้ง 2 ครั้งให้มันขึ้นคำว่า setting นะครับ แต่ถ้ามันไม่ขึ้น setting เพื่อนๆก็กดหมุนปุ่มกลมๆนะครับ หาดูนะครับ ไปตรง setting นะครับผมเสร็จแล้วกดปุ่มกลมๆนะครับ เข้าไปนะครับ มันจะขึ้นคำว่า setting นะทางหน้านี้แล้วให้หมุนปุ่มกลมๆนะครับ ขึ้นบนลงล่างก็ได้นะครับนี่เราผมหมุนขึ้นบนแล้วกันนะครับ แล้วเลื่อนไปเรื่อยๆครับ ให้เจอคำว่า door setup นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มกลมๆ1ครั้งนะครับจากก็เลื่อนปุ่มขึ้นบนลงล่างก็ได้นะครับ จนเจอคำว่า walk away นะครับเจอแล้วนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็กดปุ่มกลมๆ1ครั้งเป็นการ enter นะครับ สังเกตว่าจากโรงงานเขาจะ off ปิดระบบนี้อยู่นะครับ ให้ทำการเลื่อนขึ้นบนหรือลงล่างก็ได้นะครับให้เจอคำว่า on แล้วก็กดปุ่มกลมๆ1ครั้งนะครับผมโอเค เป็นการเปิดระบบ walk away เรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้เพื่อนๆกดปุ่ม start หรือปุ่ม on ก็ได้นะครับ ให้หน้าจอเรือนไมล์โชว์ขึ้นมานะครับของ HRV จะตั้งค่าตรงเรือนไมล์นะครับ โดยใช้ปุ่มฝั่งขวาของพวงมาลัยนะครับ ปุ่มลูกบ้านนะครับ ตัวนี้แล้วก็ในการเลื่อนขึ้นบนลงล่างใช้จอยสติ๊กกลมๆตัวนี้นะครับ ผมในการเลือกนะครับ แล้วก็กด Enter ด้วยการกดปุ่มกลมๆ ตรงนี้เป็นการ Enter เนาะอันดับแรกให้กดรูปบ้านก่อนนะครับ แล้วมาสังเกตตรงจอเรือนไมล์กดรูปบ้าน1ครั้งนะครับ กดอีก1ครั้ง กดอีก1ครั้งนะครับ มันจะขึ้นคำว่า รูปให้เราปรับตั้งค่านะครับ ให้เราไปตรงคำว่า setting ตัวนี้แหละครับ ตัวอื่นไม่ต้องสนใจนะครับ กดปุ่มกลมๆนะครับ เป็นการ enter 1ครั้งนะครับ มันจะขึ้นตั้งค่านาฬิกานะครับ เราไม่ต้องตั้งนะครับ ให้หมุนปุ่มกลมๆตรงที่มือเรานะครับ นะครับ หมุนปุ่มกลมๆนะครับ ผมไปเรื่อยๆครับผม จนถึงคำว่า door setup นะครับตัวนี้นะครับ ให้กดปุ่มกลมๆ enter 1ครั้งนะครับผมมันจะขึ้นคำว่า auto door lock ไม่ต้องสนใจนะครับ กดหมุนปุ่มกลมๆไปเรื่อยๆครับเจอแล้ว ระบบ walk away ให้กดปุ่มกลมๆ1ครั้ง ตึงเข้าไปนะครับ สังเกตว่าจากโรงงานเขา off มาอยู่นะครับ ระบบ walk away จะไม่ทำงาน ให้เพื่อนๆนะครับ หมุนกลมให้เพื่อนๆหมุนปุ่มกลมๆนะครับ ผมจนเจอคำว่า on นะและกดปุ่มกลมๆนะครับ enter 1ครั้ง นะครับ อันนี้จะเป็นการเปิดระบบ walk away ของ HRV Hybrid เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดปุ่ม Start นะครับ หรือจะเปิดปุ่ม On ก็ได้นะ กดให้หน้าจอมันโชว์นะครับ เสร็จแล้วนะครับของรุ่นไฮบริดจะมาตั้งที่หน้าจอเครื่องเสียงนะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ วิธีการตั้งไม่ยากนะครับผมกดตกลงก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับกดยกเลิกก่อนนะครับ ไปที่การตั้งค่ารถยนต์นะครับผมเสร็จแล้วมาที่การตั้งค่าประตูหน้าต่างนะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนหาครับคำว่านะครับ เลื่อนหานี่ครับ ล็อกอัตโนมัตินะครับ เมื่อออกห่างจากตัวรถนะครับเสร็จแล้วกดเข้าไปเลยนะครับ สังเกตว่าจากโรงงานเขาตั้งค่าปิดอยู่นะครับ ฉะนั้นระบบ Walk Away จะไม่ทำงานนะครับ ให้มาทำการเปิดตรงนี้ครับ กดเปิดเลยนะครับเลือกรายการเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรา ให้เพื่อนๆเปิดสวิตช์ตำแหน่ง on นะครับ ให้หน้าจอติดนะครับ หรือจะสตาร์ทก็ได้นะครับ เอาที่ลูกค้าสะดวกนะครับผมเสร็จแล้วนะครับให้กดปุ่มตัว I ที่พวงมาลัยนะครับ นี่ที่พวงมาลัยด้านขวาเห็นไหมฮะมันจะมีปุ่มตัว I อยู่นะครับผมให้กดลูกศรบนหรือล่างแล้วก็มี Enter อยู่ด้านล่างเห็นไหมฮะเรามาดูกันนะครับดูของ WRV จะตั้งที่หน้าจอเรือนไมล์นะครับผมกดลูกศรตัว I นะครับ กดปุ่มชี้ขึ้นบนก็ได้นะครับ มาที่คำว่า clock นะครับ and vehicle setting นะครับ เสร็จแล้วกด enter นะครับผม นะครับ enter เข้าไปสังเกตนะครับ มันจะขึ้นโหมดให้ตั้งนาฬิกาเราไม่ตั้งนะครับ เราจะไปตั้ง walk away นะครับ ให้กดปุ่มลงล่างหรือขึ้นบนก็ได้นะครับ เลื่อนไปนะครับ จนเจอคำว่า door setup นะครับ กดปุ่ม enter เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ จะขึ้นมาเป็น auto door lock เราไม่ตั้งนะครับ ให้กดปุ่มลงล่างก็ได้นะครับ จนมาเจอคำว่า walk away เสร็จแล้วกดปุ่ม enter ครับ สังเกตไหมครับ รถคันนี้จากโรงงานมันตั้ง off อยู่ walk away off นะครับ ฉะนั้นระบบ walk away จะไม่ทำงานเมื่อเราเดินออกห่างจากตัวรถนะครับ ให้เลื่อนบนหรือลงล่างก็ได้นะครับ กดขึ้นบนหรือลงล่างนะครับ ให้เจอคำว่า on เสร็จแล้วก็ enter ครับ อันนี้จะเป็นการเปิดระบบ setting walk away เรียบร้อยแล้ว
ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยยังไงสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์ผมจะไปอ่านทุกคำถามและตอบทุกเมนต์แน่นอนนะครับ กับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อย สุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับขอลาไปก่อน สวัสดีครับ